มาดู แล้วแล้วแล้ว
โดนนะเนี่ยแม่
มาดูแมวกินข้าวมา
ลงมา สมก่อนเว้ย
แมวจะกินข้าวแล
น้ำให้สม้
ว
ใส่น้ำแค่หน่อย
อันนี้ตัวแม่มันใช่ไหม
มาเร็ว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 
ลูกแมวลูกแมว
ปลา
เอา
เอาดูดูครับดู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 
มาถูกไหมใส่แล้ว น้ำ
ไม่เห็นเลย
เอาถูกไหม
ไหนพี่ดินมาดูตรงนี้สิลูก
มาไปนี้ไกลๆสู หมาที่สิกินแมวมันได้กิน
มาเบาๆ
ไป
พี่ดินเห็นไหมนะตัวนั้น
พี่ดินอย่าไปเตะเสาสิลูกห้ามเตะเสา
เกมกูอยู่แล้ว
จับออกมา
ตัวนี้ไม่ได้กินข้าว
อย่าไปจับมันนะ ไปซะก้อนหมานะนะ เออไล่ควายกิน เออ ให้แมวกินก้อน มาลูกมา นี่มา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 นี่ เออ
กินกับเพื่อนไม่ใช่มันกินนี่
เออกินกับเพื่อนเลย
ไม่อยากกิน
เออเอากินกับเพื่อนเออ
แม่ตัวนั้นไม่ได้กินข้าวอ่ะ
มันกินแล้วเดี๋ยวมันก็มากินใหม่
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ
นะไปซะก้อนดำดำไปก้อน เออ มาพี่ดินมาลูกมันกลัวพี่ดินเนี่ยนะ มากลับมาแมวจะได้กินข้าว แมวมันจะได้กินข้าว ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน ไม่เป็นไรลูกพี่ดินพี่ดินพี่ดินแมวเดี๋ยวมันจะกัด
โยนก้อนหินใส่มัน
มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
โยนก้อนหินใส่มัน
ไม่โยนลูกไม่เอา ให้มันกินเลย อย่าขยับกล้อง
หมามันห่วงข้าว
เดี๋ยวมันห่วงข้าวเนาะ ดูในตรงนี้ก็ได้พี่ดินดูในตรงนี้ก็ได้
แม่ดำมันเดินมาหา
อย่าขยับกล้องที่ลูก
เอา มันไม่เดินมา
เงา หงายหลังเลย ก้นจ้ำเบ้า
เลี้ยงยังไง เลี้ยงได้ไหม ตาเอาคุณแม่ไปเลี้ยงไหม
หนูอยู่บ้านเราก็มีไงลูก ให้มันอยู่วัดนี่แหละ เพราะเขาเป็นเด็กวัดอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับคนที่เข้ามารับชม และคนที่กำลังจะเข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามากดติดตามนะฮะเนาะ ก็ฝากกันด้วยครับเด้อ ฝากช่องหน่อยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ